ไม่โอเค กระแต อาร์สยามไม่โอเคยามหมู่บ้านเข้ามาถ่ายรูปถึงในห้องนอน อ้างมาถ่าย คนยกของหลัง5 โมงแต่ต้องตามเข้าในบ้านเลย หรือแถมก่อนนี้เคยมีเหตุอีก ทำเอานักร้องสาวกระแต อาร์สยามรู้สึกไม่ปลอดภัย และไม่โอเคอย่างมาก จนต้องออกมาโพสต์ปรึกษาในไอจีกรณีขนของย้ายบ้านในหมู่บ้านเดียวกันแล้วขอแรงช่างช่วยยกเตียงแต่เพราะเลยเวลา5 โมงเย็นแล้ว ยามในหมู่บ้านเลยจะให้ช่างกลับแต่เจ้าตัวขอแค่ให้ช่วยขนของยามเลยบอกงั้น ต้องขอถ่ายรูปไว้ว่ายกของจริงแต่กลับตามเข้ามาถ่าย ถึงในห้องนอนในช่วงที่กำลังชุลมุนเธอเลยไม่ทันสังเกตเห็น นอกจากนี้ยังเคยมีเหตุที่ยามเข้าออกบ้านใหม่ เธอโดยไม่ได้รับอนุญาตอ้างว่าเห็นบ้าน ยังไม่เสร็จอีกด้วย โดยสาวกระแตบอกว่าแจ้งนิติแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งหลายคนที่ได้รู้เรื่องต่างก็ไม่โอเคไปด้วย และเป็นห่วงบ้างก็แนะนำให้แจ้งความบุกรุก โดยเรื่องราวทั้งหมดมีดังนี้ สอบถามค่ะต้องทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ที่ไม่โอเคเลยคือยามเข้ามาถ่ายรูปถึงห้องนอนแตร วันนั้นช่วงค่ำบ้านเราเพิ่งต่อเติมเสร็จและกำลังจะย้ายที่นอนจากบ้านเก่าไปบ้านใหม่ ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน พอดีต้องใช้แรงพี่ๆช่างที่มาต่อเติม ให้ช่วยยกเตียงเลยขอเขาอยู่ต่อ2 คน เพื่อยกเตียงย้ายเข้าบ้านใหม่ และยามมาคุยกับเราที่หน้าบ้านว่า เลย5 โมงเย็นแล้ว มาไล่ช่างกลับแต่แตรบอกว่าขอแค่ช่วยขนของไม่ได้มีเสียงดังอะไร เพราะจะย้ายเข้าอยู่หลังใหม่ จะขอแรงช่างไว้ยกของก่อนทางยามบอกว่างั้น ต้องขอถ่ายรูปไว้นะว่ายกของจริงๆ เราก็เลยบอกว่าถ่ายได้เลยค่ะคุยกันตรงหน้าบ้านเสร็จ แตรก็เดินพาพี่ช่างขึ้นห้องมาช่วยกันยกเตียงแต่หันมาอีกทีตกใจ เลยพี่ยามคือเข้ามายืนถ่ายรูปในห้องนอนแตรเลยบอกว่า เอ้ยพี่ขึ้นมาได้ไง งงมากกแล้วเขายิ้มแบบแห่ๆและตอบว่าก็ขึ้นมาถ่ายรูปไง แตรเลยบอกว่าเฮ้ย ถ่ายรูปแค่หน้าบ้านก็พอมั้งพี่ว่าขนของ ด้วยความแตรไม่ทันมองกำลังชลมุนเพราะย้ายของอยู่อะ คือคิดในใจว่าเขาเข้ามาได้ยังไง แล้วมันต้องเข้ามาถ่ายถึงในห้องนอนเราเลยหรอ และเราไม่ได้บอกว่าให้เข้ามาในบ้านเราสักนิด และยังมีอีกหลายครั้งที่ก่อนหน้านี้เขาเดินเข้าออกบ้านแตรโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้ว อ้างว่าก็เห็นบ้าน ยังไม่เสร็จหรือไม่เสร็จ ไม่ควรเข้ามาหรือเปล่าคะและเราก็เริ่มไม่ปลอดภัยตั้งแต่นั้นเลยจนตอนนี้ปล.แจ้งนิติแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ